ต้องดำเนินคดี
ข่าวเพื่อเกษตรวันนี้ไปชมการปรับกลยุทธ์การตลาดในการจำหน่ายผ้าไหมของเกษตรกรที่อำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นกันครับ
คุณคำผลบานชนต้องปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ด้านการตลาดผ้าไหมเพื่อให้สอดคล้องกับภาวะการและสภาพเศรษฐกิจที่เปลี่ยนไป จากเดิมจะทอเป็นผืนจำหน่ายเพียงอย่างเดียว ก็จะรับชุดผ้าไหมตัดเย็บสำเร็จรูปจากร้านค้าในเมืองมาจำหน่ายอีกทอดหนึ่ง เพื่อให้เป็นทางเลือกที่หลากหลาย โดยเฉพาะพ่อค้าต่างถิ่นที่มารับซื้อผ้าไหมถึงที่บ้าน ตลอดระยะเวลา 5 ปีในการทอผ้าไหมจำหน่าย เริ่มตั้งแต่รับจ้างทำแล้วส่งร้านค้า จนพัฒนาหันมาทำเองจำหน่ายเอง และจนถึงขณะนี้ต้องจ้างแรงงานในหมู่บ้านช่วยในการผลิตด้วย คุณคำผลยอมรับว่าช่วงปี 2 ปีมานี้กำไรน้อย เพราะสภาพเศรษฐกิจไม่ค่อยดี ลูกค้าระวังการใช้จ่ายมากขึ้น ดังนั้นการทอผ้าไหมแต่ละผืนต้องดูความต้องการของตลาดเป็นสำคัญ โดยเฉพาะลวดลายของผืนผ้าต้องได้รับความนิยม
คิดเองบ้างแล้วก็ตามแบบเขาบ้างครับ
ลายที่ได้รับความนิยมเลยนี่ลายอะไรฮะตอนที่ทำบ่อยๆนะ
ก็ส่วนมากเป็นลายเล็กๆเลยครับถ้าเป็นลายเล็กนิยมหมดนะครับลายใหญ่ไม่ค่อยนิยม ลายเล็กๆเป็นลายเล็กอย่างนี้ ที่มีลายเล็กเสริมเนี่ย คนนิยมกันเนี่ย
แล้วลูกค้าส่วนใหญ่ หลังจากได้ลวดลายตามที่ต้องการแล้วก็ถึงขั้นตอนในการมัดให้เป็นลวดลายต่างๆที่วางไว้ เสร็จแล้วจึงนำไปย้อมและทอเป็นผืนต่อไป และแม้ลูกจ้างส่วนใหญ่นิยมรับวัตถุดิบไปทำที่บ้าน และส่งเป็นผืนสำเร็จรูปให้ แต่คุณคำผลจะเข้าไปตรวจสอบการทำในขั้นตอนต่างๆ เพื่อให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพ ซึ่งผ้าไหมที่นี่จะทอแน่นมีน้ำหนัก ลวดลายและสีต่างๆ สามารถเห็นได้อย่างชัดเจน
ก็ดีขึ้นครับ
ดีขึ้นยังไงบ้างครับ
ก็รายได้ก็รู้สึกว่าดีขึ้นแล้วก็การเป็นอยู่ก็ดีขึ้นนะครับ ได้ทำทุกอย่างอย่างปลูกบ้านสร้างบ้านก็ได้ทำ
ผลิตภัณฑ์ผ้าไหมจากที่นี่ไม่เพียงแต่จะส่งจำหน่ายที่ร้านค้าในจังหวัดขอนแก่นเท่านั้น เชียงใหม่ก็นับเป็นตลาดสำคัญที่มียอดสั่งซื้อเป็นจำนวนมาก โดยในช่วงเดือนตุลาคมถึงเดือนเมษายนของทุกปี จะมียอดจำหน่ายสูงสุดเพราะมีเทศกาลสำคัญหลายอย่าง ทั้งวันขึ้นปีใหม่และสงกรานต์
ร่วมสร้างสรรค์โดยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร เคียงคู่รู้ค่าประชาชน
องค์การโทรศัพท์และชมรมรัฐวิสาหกิจร่วมจัดงานออกร้านผลิตภัณฑ์ชุมชนครั้งที่ 3 ณ องค์การโทรศัพท์แจ้งวัฒนะ มีผู้สนใจเข้าร่วมชมงานให้การสนับสนุนสินค้าและผลิตภัณฑ์เป็นจำนวนมากครับ
งานออกร้านผลิตภัณฑ์ชุมชนครั้งที่ 3